ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมขอรบกวนเพื่อนๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกริ๊งๆนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับผมแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมให้ไปสู่ถึง 10,000 Subscribe นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปของผมครับ โอเคครับผมการสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นในตัวของ syndra นะ skin Spirit Blossom ให้เพื่อนได้รับชมกันนะ ก็ก่อนหน้านี้ก็คือได้เล่น syndra แต่เป็น syndra jungle นะ รอบนี้ได้เล่นเป็น syndra mid lane สักทีเนาะ เจอกับอาร์คชาเนี่ยครับ ก็พยายามใช้ skill ต่อเขาให้โดนนะ เก็บ stack ไปเรื่อยๆ syndra เนี่ยเป็นตัวที่ damage แรงมากนะ ยังเอางี้เลยเหรอ ลองทำแบบนี้สักรอบสิ มา เดี๋ยวเราจะลองใจเย็นๆดูครับดูที่ว่าเขาจะโหนไปเมื่อกี้อีกไหม โหนมา โหนมา เฮ้ย เบื่อนะคนรู้ทัน เหมือนเขารู้ว่าเราจะปัดอ่ะ
On my way.
ทุบซะ เหมือนเราจะคุ้มกว่านะครับกับการเทรดในครั้งนี้ อิเล็กโตติดเจ็บนะน่ะ อุ้ยโห กดอีกไหนประทันนี้ โอเค กดเข้าไป น่ารำคาญเหมือนกันนะชาติเนี่ย เฮ้ย
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
อะไร
Surprise, motherfucker.
แรงเปล่า โอเค
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ไปตายซะ หิวอะไรก่อน
Enemy.
ลฟิดเดิลเราอยู่ด้านบนเขาจะปล่อยมังกรดินหรือเปล่า แต่เราน่าเอามากเลยนะมังกรดินอ่ะ
On my way. Easily.
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับป่าเราเลย
On my way.
โอ้ย สวยครับ
Slain an enemy.
อาชานใจเย็นพวก มีคอลเลกเตอร์
Slain. Ally slain.
เอ้า
Double kill. Ally slain.
ชิปหายละ
The enemy team has slain the Rift Herald.
ร้องไห้อะไรอย่างงี้
My potential is
ได้ไหม โอ้โห โอเค
Ally slain.
ฟิตเตอร์เรา
Enemy killing spree.
ก็คือฝั่งตรงข้ามไม่ตายสักตัว
Top turret is under attack.
ตายซะ
Down.
ฟิตเตอร์ไม่เอาจริงเหรอเพื่อน
Attack the, attack the, attack the dragon.
เฮ้ยป่าเราไม่สนใจ object อีกแล้วร้องไห้นะ ก่อนที่ไดน่าจะเติมเลือดกลับมา มันต้องเก็บ skill 3ไว้ปัดเขาออกนะครับ โอเค
Your team has slain the dragon.
โอ้ยนี่ว่าจะไม่ได้แล้ว
Enemy slain. Ally slain.
ตายซะ
You have slain an enemy.
สวย ครับ
Ally slain. So much.
โอเคน่าจะต้องแลกป้อมแล้วล่ะ
Bottom turret is under attack.
โอเค ทีนี้ก็ต้องกลับไปข้างล่างต่อนะ ตอนนี้เราได้ตัวของลูเดนละ
Can be so much more.
โอเค โอ้ยแล้วผมปัดโดนไง อยู่ตรงไหนไม่รู้ แต่ สุ่มไว้ก่อนเผื่อโดน เอ้าแล้วเพื่อนเราอะโดน
Ally slain.
ชิปหาย ตายซะ
You are on a killing spree.
เก็บก่อนเลยครับอาชาเนี่ย ตัวดี เดี๋ยวชูปิก เฮ้ย ก็สวยช็อต อยู่นะโอ้ โอเค ปกติผมอีก20วินะ เฮ้ย สวยอันนี้มุมนี้สวยเวอร์ มีปลาฟ้าด้วยไหม ปัดให้ มาสิ มาสิ
Slain.
สวัสดีครับ
เอาสิเอาสิเอาสิ เฮ้ยเดี๋ยวมันถีบคู่ ชิบหายละ เฮ้ย ยังไงยังไง ใจเย็นไว้พ่อหนุ่ม โว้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 เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ ถอยฮะ
Double kill.
โอ้โห
Slain. Ally slain.
โอเคอาชาเนี่ย โดนเรา ตายซะ ไม่ให้ชุบเว้ย
On my way.
เอาป้อมก่อน ผมว่าตอนนี้ผมขึ้น Soul Stealer ได้นะ คือแบบ damage จัดจ้านมากตอนนี้ สวยครับ เอาไรหนุ่ม เอาเฮ้ยชิบหายละผมตายอ่ะ เนี่ยมีถีบอีกรอบนึงหรือเปล่าอุ้ยสวย โอเค มงกุฎอย่างเดียวคงไม่พอ เอ้าชิบหายละ โอ้ยโอ้โหเพื่อนเขายืนบังเพื่ออะไรวะน่ะ โอ้ my god แรงเวอร์เลยนะ อะไรครับหน้า อ๋อ โอ้ what the fuck โดนเจอมาโดนได้เดินมาเจอเซตอีก โอ้ยเซรา ulti สวยอีกแล้ว สวยครับทวิตวิชฟรีแบบนี้
Slain.
เฮ้ยไหวไหมนะ สวย
Kill.
ผมบอกป่า
Enemy slain. On my way. Attack the dragon.
ฟิตเตอร์เราเขาสนใจฟ้ามากกว่า โอเคเราก็รีบไปช่วยเขา ตายซะอุ้ยตัวทอง สวยนะ หรือไม่ก็เปิดบอลลอนไปเลยเนี่ย
The enemy team has slain the dragon.
เอาแล้วทวิตเราไปห้าวอีกโอ้เจริญพรญาติโยม ทันไหมเนี่ยตัวทำ damage เราจะไปห้าวอีก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือ โอ้โหโดนแย่ง โอ้โหให้ตายผิด พระถังซัมจั๋ง ไปตายซะ
You have slain an enemy.
โห ช็อตสุดท้ายก็ดันมาหิวอีก เฮ้ย ไว้
Whoa, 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 hey, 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 hey.
เฮ้ย โอ้โหคอมโบพลาด เมื่อกี้ผมพลาดเองครับเพื่อนๆ อุ้ยโอ้โหปลาไม่โดนถ้าปลาโดนแล้วตีทีน่าจะตายเลยนะ แล้วทวิตมาแบบนี้หวานกรุบ ไม่ตายฮะ สวยอุ้ย ก็เกือบสวยละ ตายซะ สวยฮะ โอเค โอ้ ปัดบอลวืดอีก เล็งอีกทางปัดไปอีกทางหนึ่งเจริญพรญาติโยมฮะ นั่นแหละยังมีโอกาสให้ได้ burst อยู่ฮะ ยื้อดีเวอร์อะ ไม่ตายอีกแล้ว โอเค
Slain. Ally slain.
จบได้ไหมจบได้ไหมต้องจบแล้วล่ะ โอ้คลิปไม่พอ
Enemy turret destroyed.
ไม่ทันไม่ทัน กลับก่อนดีกว่า อย่าบอกนะว่าทวิตจะเล่นคนเดียวโยนเกมนะช็อตนี้ โยนเกมนะช็อตนี้ นั่น จะรับทันไหมนะ โอ้ยตายสิ
Slain.
หิวเฉย ในเมื่อทีมเราเล่นกันแบบนี้ ตายไหม รอดได้ไงแหว โอ้ไม่ทันด้วยอ่ะฟิดเดอร์เรายังอยู่บนอยู่เลย เขาไม่สนใจ object เลยนะครับป่าคนนี้ อย่างนี้ปล่อยเลนมันก็ยิ่งอันตรายอ่ะ
On my way.
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นดิ เฮ้ยเพื่อนเราดูเพื่อนเราแต่ละคนดิ
Ally slain.
โอ้
Enemy slain. Slain. An enemy.
ตายซะ
Slain.
โอเค ไม่รู้จบได้หรือเปล่านะ แต่คือทีมเราโยนมากเลยอ่ะ มันไม่ควรแบบ โอเค
On my way. On my way. The enemy team has slain the Elder Dragon. This power. Rampage.
โอเค
Ally slain.
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเอพีตกอะไรตอนนี้ก่อน อ๋อ โห
Enemy slain.
กูจะร้องไห้ อย่ามากระตุกตอนนี้ได้บอ skill มั่วไปหมดแล้วเนี่ย
Enemy killing spree. Shut down.
ตายไหม ไม่ตาย นี่เขาจะหายตัวเข้ามา ฉะนั้น ก็ ไม่ตายอีกละ อ้าว อ้าว
Slain an enemy.
เอี่ยงวะ เอาสิเอาสิเอาดิเอาดิเอาดิ ครับผมมากับเพื่อนฝูง เรา burst เขาได้นะให้เขาหายไปได้อะไดนา ขอเอาภาวนาอย่างเดียวอะ โอเค
Has slain Baron Nashor.
ผมรอปัดเลยเมื่อกี้ เฮ้หวังว่าบอลลอนนี้คงจะทำให้เราเปลี่ยนเกมได้บ้างเนี่ย
Turret lost.
แต่ทำไมอลิสพาวเวอร์มันปิดใครไม่ตายเลย ทวิตนายเปิดอีกแล้ว ไม่ใช่เรื่องเลยที่นายจะเดินเข้าไปแบบนั้น กระจาย buff ไปก่อนได้เพื่อนใจเย็น อ้าวแตก โหมาทำไมก่อน
Turret destroyed.
เอาดิ แตก
Slain.
โอ้ยกูตายไหมเนี่ย
Enemy slain.
เซตโตปะทะเซตโตฮะ ตายไหมโอเค น่าจะชนะแล้วล่ะ โอเค โอเคโอ้โหมหาโลเซราฟีนสุดยอดมาก โอ้ยนึกว่าจะแพ้แล้วต้นเกมป่าเราไม่ค่อยเอา object ไงแต่ว่าจึงดีนะตา fight สุดท้ายคือเราบอกให้เอาบอลลอนแล้วเขายังตีอยู่ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครอย่าง syndra เนาะ ก็ เป็นตัวละครที่เก่งนะครับผมเป็นตัวละครที่ damage จัดมากๆแล้วก็มี CC แล้วก็สามารถทำ one shot ได้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปฝึกเล่นกันแต่ว่าตัวละครของเขาเป็นตัวที่ค่อนข้างจะขาตายขาตายเลยแหละไม่ค่อนข้างแหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามหา position ในการยืนดีๆนะสำหรับตัวละครของ syndra นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ